สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ รอบนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นร้านเดิมเป็นร้าน เมืองน้ำ เมืองน้ำฮาร์ดแวร์นะครับ แพ็กเกจก็เรียบร้อยดีนะครับ ตอนรับมาเมื่อครู่นี้เองไม่มี ความเสียหายอะไรนะครับ จาก คนส่งก็เป็นแฟชนะครับน้องคนส่งประจำก็ประมาณสามวันนะครับ จากน้ำเดือนวันสั่ง ตัวนี้เป็น สว่าน สว่านไร้สายระบบกระแทกนะครับ เป็น ดี เอช พี สี่แปดสี่ ซึ่งผมอยากได้อยู่ ก็ทยอยซื้อเดือนละตัว เดือนละตัว เดือนละตัวนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ ก็แพ็กเกจเรียบร้อยดีครับ สภาพเรียบร้อยดี ขนส่งตรง status ตรงนะครับ กล่องไม่มีความเสียหายใดๆเลย ก็ต้องเน้นย้ำนะครับ เวลาจะรับสินค้านะครับ ยิ่งถ้ามีมูลค่าสูงๆเนี่ย เพื่อนต้องเช็คให้ดี อย่างซื้อโทรศัพท์ตัวเป็นหมื่นหลายหมื่นเนี่ย หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่หลักหลายพันนะครับ ก็จะต้องดูนะครับ ในกล่องก็มีตามนี้เลยครับ เขาเป็นกล่องสีเขียวมาให้นะครับ อยู่ในกล่องอีกทีหนึ่ง ก็แพ็คมาดีครับ ร้านก็อยู่ชลบุรีนะ ผมสั่งเขารอบนี้รอบที่สองแล้วก็คงจะสั่งอีกอีกอีกสักอย่างข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูตัวแพ็กเกจกันนะครับ นี่แสดงนี่แสดงว่าเขาคงน่าจะเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่า เป็นระบบ บี แอล Motor นะครับ เป็น บี แอล Motor คือเป็น brushless คือไม่มีไร้แปรงถ่านนะครับ ตัวนี้ รุ่น ดี เอช พี สี่แปดสี่ ลงท้ายด้วย Z ก็คือตัวเปล่า นี่นะครับ กล่องก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดบอกนะ ด้านล่างก็จะเป็นนี้นะฮะ ด้านบน นี่นะครับ ดี เอช พี สี่แปดสี่ อ่าเป็นสว่านไร้สายนะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นระบบ แอล เอ็กซ์ ที บี แอล แล้วก็ X เอ็กซ์ พี ดี คือ แอล เอ็กซ์ ที ก็คือใช้กับระบบแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์นะครับ บี แอล ก็ไร้แปรงถ่าน เอ็กซ์ พี ดี ก็คือ อ่าสามารถที่จะทนละอองน้ำได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้โดนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ผมได้เสียงได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งแก้งน่าจะมีของแถมอยู่ในนี้นะฮะอาจจะเป็น ดอกสว่านหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับ แกะมาก็จะเจอคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็มีออเดอร์นะครับ ก็มีใบรับประกัน อันนี้เป็นออเดอร์ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ หนาเชียวนะครับ มีหลายภาษานะครับ นี่ครับ ลองเปิดให้ดูนะครับ ก็มีหลายภาษานะครับ ภาษาไทยก็มีนะครับ ก็ถ้าสนใจก็เข้าไปอ่านดูนะครับ ก็มีออเดอร์ มีใบรับประกันนะครับ มีใบรับประกัน มีออเดอร์ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ แต่ข้างในก็จะเจอกับ อ่า นี่นะครับ มีกริปนะครับ มีกริป แล้วก็มีไขควงมาให้ มีไขควงสองหัวนะครับ เป็นหัวแบนแล้วก็หัวฟิลิปหัวแฉก แล้วก็มีกิฟต์สำหรับเหน็บสว่านนะครับ แล้วก็มีสกรูมาให้ด้วย ไม่น่าเชื่อนะ เฉพาะกริปนี้สองร้อยกว่าบาท นี้เรามาดูตัวสว่านกันครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดกลางนะครับ เป็นขนาดกลาง ดี เอส พี สี่แปดสี่ ก็คือ ดี เอส พี สี่แปดสี่ นะครับ แต่ถ้ามีลงท้ายด้วย Z ก็คือเป็นตัวเปล่านะครับ คือเขาก็มีการจัด ชุดจัดอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ศึกษามา ตัวนี้ก็คงจะหลายปีอยู่ สองสาม ปีอยู่นะครับ สิ่งที่ผมชอบตัวนี้ก็คือว่าเป็น brushless motor นะครับ แล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ เป็น brushless motor แล้วก็ ที่ห้องเกียร์นะครับ เขาจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ไม่ใช่เป็นพลาสติกธรรมดา ตัว สี่แปดสี่ เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปของตัวกลางเลยนะครับ สี่แปดสี่ ซึ่งผมชอบ ก็อยากจะใช้ของที่ ที่ดีมีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องรอบๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับ nameplate นะครับ ตัวนี้ก็เป็น มีระบบกระแทกนะครับ ก็จะใหญ่หน่อยตรงนี้ แล้วก็ ห้องเกียร์ก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ตัวนี้เป็น brushless motor ด้านนี้ก็จะมี โลโก้ Makita ซึ่งเขาจะหล่อลงไปเลยนะครับ เป็นหล่อสีขาวนะ ไม่ใช่ทาสีนะฮะ แล้วก็มี บี แอล แสดงถึง รุ่นที่เป็น brushless motor นะครับ หัวจับน่าจะ สิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบล็อก อ่า เป็นระบบล็อก เป็นระบบล็อกนี้นะครับ เวลาเราใส่ดอกแล้วก็ล็อกได้เลย นี่นะครับ ขันให้แน่น แค่นี้ก็ได้เลยเวลาขายก็ขาย ไม่ต้อง ไม่ต้องไล่ หรือว่าจะไล่ ไล่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีสามระบบนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเจาะนะครับ เจาะไม้ เจาะเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบขันสกรูนะครับ ขันสกรูสามารถปรับ torque ได้นะครับ ปรับ torque ได้ตั้งแต่ นี่นะครับ ปรับ torque ได้เท่าไหร่ผมมองไม่เห็นนะถึง ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ตัวนี้ ปรับได้ torque ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด ก็เหมาะสำหรับการขันสกรูนะครับ ที่ไม่หนักมากนะครับ ถ้าเราจะเป็นอุปกรณ์ อของที่เราจะขันเนี่ย ถ้าขันเข้าเนี่ยเป็นของที่แบบว่าไม่แข็งแรงนะครับ เช่นเป็นพลาสติกหรืออะไร ผมก็แนะนำให้ตั้ง ตั้ง torque ไว้ที่หนึ่งนะครับ ตั้ง torque ไว้ที่หนึ่ง เพราะว่า หนึ่งก็จะเบาสุด พอขันถึงปุ๊บก็จะฟรีให้นะครับ คือประโยชน์ของ torque ก็คือว่าเรา สำหรับการขันสกรูนะครับ เพื่อป้องกัน วัตถุเสียหายนะครับ จากการขัน ถ้าขันแรงไปวัตถุอาจจะแตกเสียหายนะครับ บินได้ ก็ใช้ตัวขันธรรมดานะครับ เบอร์หนึ่งก็จะป๊อกเลยอยู่เลย ก็เช็คดูเอาแล้วกัน ถ้าหนึ่งไม่แน่นก็เป็นสอง สาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นตัว นี่นะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็น ระบบกระแทกนะครับ ระบบกระแทกก็จะเอาไว้สำหรับ เจาะกับปูนนะครับ ซึ่งไม่หนามากจนเกินไปนะครับ ตามสเปคก็ประมาณ สิบสาม มิลมั้งฮะ ไปเจาะแบบคอสะพานหรือก็ตอหม้อสะพานคงไม่ได้นะครับ คือใช้ตามบ้านนะครับ เป็น home use นะฮะ เป็น home use ใช้ระดับงานเบาถึงระดับกลางหนักนิดหน่อยนะครับ ถ้าหนักมากๆคงไม่ได้ ต้องเป็นรุ่นที่แรงกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ก็สรุปว่ามีสาม มีสามโหมดนะครับ สำหรับ feel ในการ หมุน torque ก็มีความแน่นฮะ แน่นแต่แม่นยำนะฮะตัวนี้แน่นแต่แม่นยำ ฟังเสียงดูฮะ อันนี้เลือกโหมดนะครับเสียงก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเลือก torque เลือก torque ก็จะเบา ยี่สิบเอ็ดระดับนะครับเลือก torque ดูห้องเกียร์นะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ตัวนี้โดดเด่นมาก ผมตัดสินใจซื้อก็คือตัวนี้ก็เป็นตัว brushless และมีอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เอ็กซ์ พี ที นะ แอล เอ็กซ์ ที บี แอล เอ็กซ์ พี ที แล้วรูปทรงสวยงามฮะ คลิปเป็นยางนะครับเนี่ยเป็นพลาสติกหุ้มด้วยยางจับถนัดมือ หมุนออกหมุนเข้านะครับแล้วก็ล็อกมีไฟนะครับมีไฟ แอล อี ดี สองดวง อันนี้ล็อก แล้วก็มีเกียร์นะครับมีเกียร์มีเกียร์หนึ่งเกียร์สอง อันนี้เกียร์สอง อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ สวยงามครับ ด้านล่างที่สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับก็ เอาไว้สำหรับติดกริปได้นะครับตัวนี้ติดกริปได้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเขียนว่า เป็นไร้ถ่านครับไร้แปรงถ่านคือ brushless นะครับ นี่เป็นพลาสติกแข็งถ้าสีดำนี่ก็จะเป็นเป็นยางนิ่มนะฮะ แล้วก็มีสำหรับ lanyard hole นะครับแต่เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ lanyard hole น้ำหนักก็เกือบสองโลนะผมว่าได้นะ เดี๋ยวเราลองมา start run กันดูครับว่า สว่านตัวนี้ใช้งานได้ปกติไหมเพราะว่าถ้ามีปัญหาไงก็จะได้ติดต่อกับทางร้านเขานะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบแบตสักแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อกันครับ เดี๋ยวลองมา ใส่แบตเตอรี่ดูนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นตามนี้นะครับผมชาร์จไว้ตั้งแต่วันก่อนแล้ว ก็เต็มเรียบร้อยดีมี indicator นะครับ เห็นไหมครับสี่เม็ดเต็มแล้วสามารถ delay ได้ด้วย คือเขาไม่รีบดับนะครับลองใส่ดูกันครับ พอใส่แล้วก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ อันนี้ล็อกนะครับ อันนี้ขันเข้านะครับ นี่นะครับ ขันเข้า ขันออก แล้วก็ล็อกนะครับ ก็จะมีไฟ เป็นไฟ แอล อี ดี สองเม็ดนะครับ ก็มีความสว่างระดับหนึ่งนะครับ แต่เราคงไม่ทำงานกลางคืนนะครับ อาจจะว่าอยู่ในมุมมืดนิดนึงก็จะช่วยช่วยได้นะฮะ อยู่ในมุมมืดนิดนึงก็จะช่วยได้ นี่นะครับ เขาจะ รีเลย์ไฟให้ คือไม่ใช่กดติดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดับนะครับ ก็จะรีเลย์ให้ ก็ระยะเวลาก็ตามนี้เลยครับ พอกดไฟก็จะติดให้นะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติครับ รูปทรงสวยงามทันสมัย แบตรุ่นนี้ก็ใช้กับเครื่องมืออะไรได้อีกหลายอย่าง คือเราซื้อเครื่องมือมาแล้วเราไม่ต้องซื้อแบตเพิ่ม เราใช้แบตตัวเดิมเลย สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์ ผมมองว่ามันไม่ใหญ่เกินไป เพราะเครื่องมือผมก็มีแค่สว่านนะครับ หรือว่าไขควงกระแทกก็คงไม่ต้องใช้แบตอะไรที่หนัก ไม่เหมือนกับเป็นพวกสกัดหรือว่าสว่านหรือว่าอะไรที่ว่าเป็น อ่า เป็น heavy duty นะครับ ตัวนี้ก็เป็นใช้งาน เดี๋ยวเราลองมาวัดดูกันครับว่า เอ่อ การเร่ง speed ของสว่านเนี่ยได้ speed ขนาดไหนนะครับ ลองดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สว่านนี่สามารถเร่งคันเร่งได้ถึงห้าระดับนะครับ หนึ่งถึงห้า ก็ผมเจอทั่วๆไปก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ เร่งได้ห้าระดับ ก็เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ คือการควบคุม torque ของเราก็ควบคุมที่ไกเรานะฮะ บางรุ่นเขาก็จะมีควบคุม speed torque อยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ อาจจะเป็นตัว top หรือตัวรอง top นะครับ แต่ของผมมีตัวหนึ่งก็เป็นไขควงกระแทกนะครับ ไขควงกระแทกก็จะปรับ speed ได้ high กับ low จริงๆมันก็คุมที่มือเรานี่แหละ หลังจากเราขันสกรูเราจะขันเบาๆนะฮะ เราก็กดเบาๆ เราก็ตั้ง torque เบาไว้นะฮะ หรือว่าจะเจาะ ก็อยู่ที่การควบคุมของนิ้วเรานะฮะ การควบคุม speed โดยนิ้วมือเราเนี่ยเป็นประโยชน์มากนะครับ รอบเขาก็อยู่ขึ้นอยู่กับ speed ที่เรากดลงไป ยิ่งกดมาก speed ก็ยิ่งมาก ยิ่งมีความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สรุปว่าใช้งานได้ตามปกติดีครับ ผมชอบไฟนะ กดพรวดพราดก็ขึ้นพรวดพราดเหมือนกันฮะ เขาจะมีเสียงเหมือนกันนะฮะ เสียงเวลาเรา เร่งแล้วปล่อยทันทีมีเสียงแคลกแคลกเนี่ยก็คือเสียงเกียร์การทำงานปกติ ซึ่งผมดูในคลิปแล้ว ทางร้านเขาก็แจ้งว่าเป็นอ่าเป็นกลไกการทำงานปกติ แต่ถ้าเราเรา เราเราใช้ที่ speed เบานะฮะช้า ก็จะไม่มีเสียงอะไร เว้นแต่ว่าเราใช้ที่ high speed นะครับ ก็จะมี ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ รีวิวคร่าวๆนะครับ unbox ส่วนการใช้งานผมคงจะไม่ได้ไม่ได้ทำเจาะให้ดูหรืออะไรให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่รีวิวเวอร์นะครับลักษณะแบบนั้นผมเป็น เป็นรีวิวซื้อของออนไลน์นะครับ เป็น purchase purchaser นะครับออนไลน์ เดี๋ยวผมจะมีคลิปหนึ่งนะครับ รายละเอียดของเครื่องอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิป unbox ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ